สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่บ้านดนตรี G โฟร์ ของเราครับ วันนี้เช่นเคยครับเรามีกิจกรรมการทดสอบในชั่วโมงที่ แปด ของสมาชิกของเรานะ ซึ่งวันนี้จะเป็นใครนั้นเดี๋ยวให้เจ้าตัวเขาแนะนำตัวเองเลยดีกว่าครับอ่าแนะนำหน่อยครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อดาวค่ะ
อ่าคุณดาวนะครับ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าเคยมาเรียนกับเราแล้วครั้งหนึ่ง
ค่ะ
อ่าหลายเดือนละ
ค่ะ
ถอดใจก่อน
ค่ะ
ตอนนี้ก็เลยกลับใจมาเรียน
ค่ะ
ได้อีกหนึ่งคอร์สนะฮะ วันนี้ไฟบังคับเลย ต้องทดสอบกันแล้ว ตอนแรกก็เห็นอิดออดต่อรองว่าอยากจะขอผัดผ่อนในการอัดไฟ แต่ถูกบังคับ
ค่ะ
นะ ดูแล้วน่าจะได้แหละ ออกตัวให้ก่อนเลยนะครับว่าในการจับคอร์ดเสียงคอร์ดเริ่มชัดเจนแล้ว เหลือแค่จังหวะยังไม่ต่อเนื่องนิดๆหน่อยๆนะครับ วันนี้ถือว่าเมื่อกี้ทดสอบซ้อมกันแล้ว
ค่ะ
คิดว่าน่าจะผ่าน
ก็น่าจะ
แต่มาเจอกล้องไม่รู้จะตื่นเต้นแค่ไหน เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าในครั้งที่แปดนี้คุณดาวจะทำได้มากน้อยแค่ไหน มั่นใจไหม
ไม่เท่าไหร่ค่ะ
ไม่เท่าไหร่อ่ะลองดูมาเพลงที่จะนำมาทดสอบชื่อเพลงว่าอะไรครับ
ทำอะไรสักอย่างของป้างนครินทร์ค่ะ
โอเคอ่าพร้อมยัง one two three four เอาใหม่นะอ่าหันหน้ามาทางคุณผู้ชมหน่อย นิดนึงอ่ามา ช้าๆครับสามสี่หัวใจเต้นแรง หน้าแดงทุกทีใช่เธอหรือนี่ที่คอยตลอดมาควบคุมไม่สามสี่อยู่รู้เลยว่าตัวสั่น แค่เธอไม่ นานถูกใจฉันเหลือ เกินเจอกัน แล้ว อย่าผ่าน เลยได้ไหม ครึ่งห้อง ถ้า A minor เสียเธอไปก็คงชอกช้ำ Yeah ฉันต้อง ทำกรรมอะไรสักอย่าง แล้ว ให้เธอ นี้ไม่แคล้วไม่คลาด กัน ให้เธอรู้ตัวว่ามีคนคนอย่าง ฉัน แอบ มองเธออยู่นะ รอคอยเธอ ฉัน ต้องทำเช่นไร ให้เธอหัน มา ให้เธอรู้ ขอซีครึ่งห้อง ว่ามี คนคอยสน ใจ เจอกัน แล้ว อย่าผ่าน เลยได้ครึ่งห้อง เลยได้ไหม ถ้าเสียเธอไปก็คงชอกช้ำ Yeah ฉัน ต้อง ทำทำอะไรสักอย่าง แล้ว ให้เธอ นี้ไม่แคล้วไม่คลาด กัน ให้เธอรู้ตัวว่ามีคน งดงาม ฉัน แอบ มองเธออยู่ตรง นี้ รอคอยเธอตรง นี้ฉัน เอาโทร E minor E minor โอเค ถือว่า ผ่านนะครับใน ระดับพื้นฐานในการเรียนครั้งที่แปดนี้นะฮะก็ หวังว่าท่านผู้ชมคงเห็นเหมือนผมนะครับในการเรียนครั้งนี้ก็ถือว่าพัฒนาขึ้นเยอะ มั่นใจขึ้นบ้างยังในการเรียนกีตาร์
ได้อยู่ค่ะ
ไม่ยากกว่าไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเนี่ยถ้าคอร์สที่แล้ว ซ้อมต่อเนื่องนี้นี่ป่านนี้เก่งแล้ว ครั้งหน้าต่อคอร์สไหม
ต่อค่ะ
เห็นไหมฮะเรามีการต่อคอร์สแล้วแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าอยากดูพัฒนาการของ
ดาวค่ะ
ของดาวนะครับ ลองมาคอยติดตามดูว่าครั้งหน้าในคอร์สต่อไป ดาวจะมีโชว์พิเศษพิเศษเพลงอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมอีก สำหรับวันนี้เราสองคนผมผู้ชัยแล้วก็คุณดาวนะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ